สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้บ้านสวนก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเข้าสวนเก็บผักกันค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บกะหล่ำปมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเนาะ ก็เป็นกะหล่ำปมที่ที่อยู่ในกระถางทรงเตี้ยนะคะ ประมาณคืบไม่ถึงคืบเราเลย ประมาณประมาณนี้นะคะ ก็เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็หัวเล็กค่ะ ไม่โตแล้วนะคะอันนี้เขาแกนๆเนาะนี่ค่ะ อันนี้จะไม่โตเท่าไหร่นะคะ ก็จะหัวเล็กหน่อยนะคะเพื่อนแบบนี้เนาะ อันนี้เขาจะแกนๆนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่ เอ่อ ไม่สูง การเกิดของเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ กะหล่ำปมของบ้านสวนนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ตะมุตะมิดีจังเลย ครั้งที่แล้วที่บ้านสวนเก็บไปนะคะ ก็เอาไปทำ เอ่อ ต้มจืด เราทำต้มจืด อร่อยมากๆเลยต้มจืดครั้งที่แล้วเนาะ เนื้อเขาจะแน่นมากเลยค่ะเพื่อน เนื้อเขาจะแน่นนะคะ เดี๋ยวส่วนใบเดี๋ยวเราเอาไปให้กิ้งก่าของเรา หัวน่ารักมากๆเลย นี่ก็เอาใบไปให้กิ้งก่านะคะ ก็กินได้ทั้ง เอ่อ หัวแล้วก็ใบนะคะ ไปกันค่ะ ไปเก็บต่อนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งหัวเนาะ อันนี้เป็นกะหล่ำปมม่วงนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปมม่วง ซึ่งเอ่อ ไม่น่าจะได้กินนะคะเพื่อนๆ ก็ดูทรงแล้วนะคะ นี่ กะหล่ำปมม่วงนะคะ เขาไม่เป็นปมให้เราเลยค่ะ มีแต่กะหล่ำปมเขียวนี่แหละค่ะที่เป็นเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะค่อนข้างออกไปทางม่วงนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกะหล่ำปมม่วงหรือเปล่าเนาะ ตัดค่ะ ตอนนี้บ้านสวนจะใช้พื้นที่ในการปลูกผักนะคะ เราจะ เอ่อ บำรุงดินแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ คือจะยังไม่ปลูกอะไรเลย นี่ค่ะ หัวไม่ใหญ่นะคะ หัวเล็กเนาะ กะหล่ำปม ค่ะ เดี๋ยวไปต่อเนาะ วันนี้จะเก็บกะหล่ำปมให้หมดเลยค่ะ ที่เอ่อหัวเขาพอกินได้นะคะ ตรงนี้ก็ใช่นะเพื่อนๆ นี่ค่ะกะหล่ำปมของเรานะคะ เจ็ดหัวค่ะ หัวนี้เขาเพิ่งเป็นปมนะคะ ปลูกกะหล่ำปมในกระถางค่ะ